ปีผ่านมาแม่วัวพันรักชั้นดียังผลิต New Lover มาให้วงการกระชุ่มกระชวยอีกเพียบ ทั้งแอฟทักษอรที่หันหลังให้หมดอ๋อใส่เกียร์เดินหน้าพัฒนาสัมพันธ์สงกรานต์เตชะนรงค์คู่ขวัญในจออ้ามอธิชาติก็เลิกรักเด็กสีชมพู มา take care ไม้ส่งเครื่องนัดมีเรีย นุ่นศิรพันธ์กับท็อปพิพัฒน์ถึงแม้จะมีข่าวว่าสั่นคลอนแต่สุดท้ายก็ยังรักกันดี แถมยังช่วยขยันทำมาหากินอีกต่างหาก และหลังจากกระอักกับข่าวน้องการ์ตูนไม่โสดซิ่งพี่โดมก็ขยันเสิร์ฟของหวานให้นักศึกษาหน้าใสไม่ยั้งอิ่มรักเลยใช่ไหมจ๊ะน้องเพนเช่นเดียวกันกับคนเคยรักพลอยเชอร์มานตอนนี้ชิลสุดๆกับด็อกเตอร์หน้าหล่อนาวินต้าประมาณว่าไฮโซหน้าไหนก็อย่าได้เข้ามาแหยมปล่อยให้คนเคย love ก้องกรุณไปซดน้ำชาได้ไม่นานแตงโมก็ควงหนุ่มใหม่ดีกรีลูกรัฐมนตรีออกงานโชว์ตัวถี่ยิบงานนี้แตงและอยากจะ thank you พี่ก้องที่เปิดโอกาสให้รับทรัพย์อุ้ยได้รู้จักกับรักแท้ ผลาจากอกนักร้องมาหาผู้ประกาศข่าวกีฬาภาพที่หลุดออกมาบนหน้าหนึ่งเลยเปลี่ยนจากสยิวใน pool party มาเป็นขอบสนามกีฬาแต่รักนี้ของแบงค์นิน่ายังขอเวลาพิสูจน์ค่ะส่วนคู่สนิทตัวชอถึงแม้ฝ่ายหญิงจะยังไม่เคยพูดว่าเป็นแฟนแต่สิ่งที่พี่แชมป์ทำก็กันท่าผู้ชายที่จะเข้ามาจีบน้องชามน่าดูอ้าวใครคิดจะแข่งก็ต้องเวอร์เอ้ยต้องทุ่มให้ถึงใจแบบนี้
ตายแล้วมีชื่อน้องสาวของเราติดอยู่ใน list คู่หวานแห่งปีด้วยนะจ๊ะแบบฉาตารสเผามากเลย
แหมพี่แหวนจริง ๆ แล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่นะคะ
จ๋า จริงเหรอเชื่อ
แต่ว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนชามไหมคะ ชามว่าสกู๊ปนี้ยังขาดอยู่อีกหนึ่งคู่นะคะ คือคู่รักส้มตำกับกิมจิค่ะ
ตายแล้วว่าไปนั่นเลยคุณน้องนี่จบข่าวเลยดีกว่านะคะ ยังไงวันนี้แหวนและชามในฐานะตัวแทนทีมงานทุกคนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่คอยติดตามรายการสีสันบันเทิงและรายการต่างๆของช่อง